ของน้ำหมูให้แล้วเขาดึงบัตรออก
โอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ย
อ่ะสารภาพมา
สี่เรื่องนะครับจำไม่ได้ถามพี่
สี่เรื่องมีอะไรบ้างอ่ะอ่ะไอ้หนุ่มสี่เรื่องที่มันจะต้องโดนมีอะไรบ้าง
เปิดเสียงยามวิกาลตีสองก็ยังเปิดอยู่ ยกคนเจ็บนับหนึ่งสองสามแต่ตัวเองยกก่อนเพื่อนเลย ไวๆที่โรงพยาบาล แล้วก็บล็อกหัวผิดเอ้ยบล็อกคอผิด
บล็อกคอผิดเอาบล็อกคอผิดเกี่ยวด้วยเหรอกูว่าบล็อกคอถูกอ่ะพี่อาร์มก็เป็นคนมาจัดให้กูไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว อ้าวก็ตอนแรกผิดปะล่ะ
สี่รอบไม่ผิดก็ตอนแรกพี่อาร์มก็มาดูให้เอาตัวแรกกูก็บล็อกถูกแล้วนะจงก็บอกว่ากูถูกพี่โบ๊ทก็บอกว่ากูถูกแล้ว กูทำถูกแล้วกูก็ทำตาม
ถ้าถูกแล้วกูจะไปจับเพื่ออะไรวะ
เออ กูก็บล็อกถูกแล้วสี่รอบ
เออ สี่รอบสี่รอบสี่รอบ
ดังๆไอ้หำ
ระวังรถด้วย สี่รอบบล็อก
เออ
เดินก็ได้
เสร็จแล้ว
ไปเร็วๆรถมาเดี๋ยวรถชน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ววิ่งกลับมาบอกผมจะไม่ทำแล้วครับ ตะโกนด้วย ตะโกนนี้พอแม่งตาม
อะไรนะ
รถตาม ยังยังหนึ่งนี่หนึ่ง ระหว่างรอกินข้าวกันครับผม
อะไรไหมครับ กินข้าวอะไรเนี่ยกินข้าวอะไรเนี่ย
หิวครับ กะเพราไก่กระเทียมครับ
ผัดกระเทียม
ครับ
มานู่นแล้วมานู่นแล้ว
ยังสองสอง
อะไรครับอยู่กับเชฟ
เก็บแหนมครับ
เชฟแหนม
หมดแล้วครับผมเมียมาต่ออีก
<laughs> มามมาม นี่ ไอ้เหี้ยใครวะ ไอ้เหี้ยนี่สอนไอ้นี่สอนไม่ฟังที อ่าเก็บขยะด้วยดีเยี่ยมไอ้สปอนเซอร์เหรอ เขาเสีย
เยี่ยมไหนอ่ะ
ดี
นี่ผมยังไม่ทำนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกลับไปก่อนแล้วพูดแล้วผมไม่ได้ทำนะครับดัง
ต้องเอาจริงใช่ไหม
ๆเออ
เออดัง
ไม่ต้องดังมากหรอกเอาแค่พอได้ยินอ่ะ
ผมจะไม่ทำนะครับ
โอเค <laughs> ด่าใคร
ๆเออมึงด่าใคร
ไม่ได้ด่าพูดเดียว